ไอ้แจ่วขมนะครับผม วันนี้เป็นเมนูสุกเนาะ
ย่างเนื้อจ้ะพี่น้อง
เด็ดๆ เลย
นี่ก็โหระพาเข้ากันพี่น้อง
เนื้อสวยๆ มาย่างจิ้มแจ่ว ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม จารย์สุขได้เนื้อครับ วันนี้เนาะ เนื้อย่างเนาะ เราจะย่างจิ้มแจ่วนะครับผม จิ้มแจ่วขมเนาะนะครับผม กินกับข้าวเมนูมื้อเย็นครับผม เดี๋ยวก่อไฟอยู่เนาะ เดี๋ยวให้ไฟของเรามันเป็นถ่านดีก่อนนะครับผม ตอนนี้ถ่านกำลังแรง ไฟแรงอยู่นะครับผม เดี๋ยวไว้ให้ถ่านอ่อนๆ ก่อนนะครับผม ถ่านอ่อนๆ ก่อนเราค่อยมาย่างอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามดูรับชมด้วยกันอีกทีหนึ่งครับผม ผมกำลังย่างอยู่นะครับผม เนื้อของเราเนาะ ย่างไฟอ่อนๆ นะครับผม เดี๋ยวไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวย่างรอสักครู่ครับผม จะมารับชมมาชิมด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม หมูใส่กระเทียมด้วย โอ้โห เด็ดเลยนะครับผม แมว มีแมวด้วยนะครับ มีแมวด้วย นี่บรรยากาศ มีแมวด้วยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชม มากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนื้อย่างของเราก็สุกสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะไปซอยแล้วเนาะ แล้วก็จะมาปั้นข้าวเหนียวจิ้มแจ่วนะครับผม จ้ำเบ๊ะเบ๊ะนำกันนะครับ มามามาพี่น้อง กำลังย่างอยู่ครับผม หลายอยู่ด้วยครับผม เหลืออีกชุดหนึ่งครับ ย่างหลายอยู่ครับ เพื่อพี่เพื่อน้องอยู่ครับผม เพื่อพ่อแม่พี่น้องอยู่เนาะ ที่จะมากินด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ โอ้โห สวยๆ เลย เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับผม เอาแบบสุกแบบกำลังดีเนาะนะครับ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซอยแล้วครับผม
ใส่บางๆ
เป็นเนื้อครับ สำหรับคนที่บ่กินเนื้อก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะนะครับผม คนที่บ่กินนะครับ จุแจ่วขม แซ่บๆ นำกันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวซอยก่อน นี่ครับ แจ่วของเราก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวเหนียว มีผักแอบนิดหน่อยนะครับผม สับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ในเมนูวันนี้เนาะ กินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันครับผม นี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นเนาะมากินข้าวเมนู ย่างเนื้อกับจารย์สุขครับผมนี่
แม่นจ้ะพี่น้อง
ย่างเนื้อจุไอแจ่วขมนะครับผมวันนี้เป็นเมนูสุกเนาะ
โอเค ย่างเนื้อจ้ะพี่น้อง
เด็ดๆเลยสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม
แม่นจ้ะ
ไปข้าวเหนียวนะครับผม
มาจ้ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
ตอนนี้เป็นข้าวเหนียว
แซ่บๆพร้อมกับแจ่วขม
ลงมือเลยครับ ย่างโดนหลายจน
จนแหม
เข่าจนอันนั้นละ
<laughs>
นี่
นี่พี่น้องจุ
โอ้โห คำตาสวด
ให้พี่น้องบ้าง อร่อย สุกแห้ง
ย่างเนื้อย่างเนื้อ
นี่ก็หัวผ้าเข้ากันพี่น้อง
เดี๋ยววันหยุดก่อน เดี๋ยวไปตลาดเนาะซื้อเนื้อ สวยๆมาย่าง เนื้อเสือ
เสือร้องไห้
เนื้อสวยๆมาย่างจิ้มแจ่ว ลูกแจ่วขมกำลังดีเลยครับผม
แจ่วขม เมนูวันหยุดแต่บ่ได้หยุดเนาะ
เวลาหยุดไปทำงานครับวันนี้ ไปทำงานกันหมดครอบครัวเลย ครับวันนี้ สำหรับใครยังไม่มีกับข้าวก็จะชมไปชิมด้วยกัน
มากินนำกันเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นกับข้าวก็ได้เนาะ กับแกล้มก็ดีนะครับผม
นึกว่าย่างบ่ทันฝน
ตอนแรกครึ้มฝนว่ามาแล้ว
แม่น
พอดีมันไปทางอื่นแล้ว
แซ่บเลยเนาะ ขอท่าพี่น้อง
แซ่บ
กินคือบ้านเฮาอะ บ่ว่า
ย่างเนื้อจ้ำแจ่ว
แม่น กินเยอะค่ะ
ผมย่างอะไรต้องเป็นไอเสือร้องไห้กับเนื้อเศษ
แม่น
อะไร
อันนี้มันเป็นคล้ายๆเนื้อลาบอ่ะ
อันนี้เป็นชุดเนื้อลาบ
มอน
แมว แมวมอน แซ่บเลย ขอทานานๆ ได้ย่างกิน
แม่น จังยามมันหยุดเนาะ
มันหยุด วันนี้ก็วันหยุดแต่เราไม่ได้หยุด โอ้ แซ่บแซ่บ
เข้าท่า อันนี้เบิด สมมาพาควรเนาะ จะได้ล่ำลาเนาะพี่น้อง
โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะ ใดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้จารย์สุขกับแม่แพรวา Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ